ก็โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับช่อง Fluke FF นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแพทใหม่กันนะครับว่า เขานั้นจะปรับปรุงอะไรมั่ง อย่างแรกเลยปรับปรุงสมดุลตัวละครใหม่นะครับ อันแรกก็คือโคโน่นะครับ นักฆ่าล่าหัวแห่งกาลเวลานะครับ มันจะมีลดอัตราอะไรมั่งมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยลดความเร็วเคลื่อนที่ 15ถึง10%นะครับ ก็คือจาก 15 ลดไปเหลือ 10% ลดความเร็วเคลื่อนที่ 2. ลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill ลดความเร็วของ skill นะครับ ก็คือจาก 8 วิกลายเป็น 5 วินะครับ แล้วก็เพิ่ม cooldown นะครับ เพิ่ม cooldown จาก 170 วิ เพิ่มขึ้นมาเป็น 220 วินะครับ แต่ไม่ใช่โคโน่อย่างเดียวนะครับ ที่ตัว nerf หงอคงก็ด้วยนะครับ ดูนะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ลดลง 20%ขณะเปิดใช้งานก็คือ เวลาเรากด skill มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นรูปการเดินใช่ไหมครับ แต่มันจะเดินช้ากว่าเดิม 20%นะครับ แล้วก็เป็นแอนดูนะครับ อันนี้น่าจะ nerf นะฮะ อัตราความเสียหายของเกราะลดลง 5 ถึง 7 และ 8 และ 9 และ 10 และ 11 นะครับผม อัตราความเสียหายของเกราะลดลงก็ตามนี้แหละฮะ 5 7 8 9 10 11 นะครับ ชิโร่ damage delivered นะครับ ลดระยะ cooldown 20 วิกลายเป็น 10 วินะครับ มันจะมีการ buff ของชิโร่แค่ตัวละครเดียวนะครับ ส่วน 3 ตัวละครนี้ก็ nerf นะฮะ ต่อไปนะคะจะเป็นอาวุธใหม่ปืน ฮิว sniper นะครับ เป็นเหมือนกับปืนฮิวเหมือนปืนยิงยาปืนพกอะไรเนี่ยนะฮะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่ามันจะแรงหรือเปล่าเดี๋ยว ถ้าเกิดเซิร์ฟเปิดเราจะมาลองดูกันอีกทีนะครับผม อย่างแรกนี่คือดินแดนสร้างสรรค์แผนผังฉบับตัวเองนะครับ ก็คือ สร้างห้องอะไรก็ได้นะครับ สร้างบ้านสร้างอะไรก็ได้นะครับใน map คือปืน M4A1 นะครับซีซั่น9 ของรางวัลซีซั่นนี้ก็คือ M4 สีทองนะครับ ต่อไปเป็น AirDrop ตู้กดน้ำนะครับ มันจะเหมือน AirDrop ทั่วไปเลยแต่การเป็น AirDrop ทั่วไปกลายเป็นกู้ตดอุ้ยไม่ใช่ <laughs> กู้ตดเฉยเลยนะ ตู้กดอัตโนมัติ มา ก็หมดแล้วนะครับ ก็กิจกรรมการที่เราเนี่ยดูกันมาทั้งหมดนะครับ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ที่เรายังไม่รู้เนาะจะดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ไม่อยากเจาะลึกมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดผิดไปมากกว่านี้นะครับ ก็โอเคครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ